โอเคสวัสดีค่ะพี่ตุ๊กเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็เมื่อกี้นี้นะครับ จะมีปลาอยู่มากมายหลายชนิดด้วยกันนะครับ
มีชนิดอะไรบ้างคะ
ก็ที่เห็นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ปลาลายเสือครับ
อ๋อ
แล้วก็ปลานกแก้วนะครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับ
มั่วปะคะ
ไม่มีปลาทองด้วยครับปลาทอง
<laughs> อันนี้มันตู้ปลาแล้วค่ะ
อ่า แล้วก็มีปะการังนะครับ มากมายมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก ปะการังแฉกเยอะๆครับ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร นะครับ มีปลาปะการังที่เหมือนมันสมองคนก็มีครับ
อ๋อสวยไหมคะ
สวยมากครับ
ชวนผู้ชมมาเที่ยวไหมคะเนี่ย
ทางเกาะเต่านะครับ มีทัศนียภาพที่ สวยงามนะครับ หาชมได้ยากในเมืองไทย ระวังกล้องตกครับกล้องแพงครับ นะครับ น้ำทะเลก็ใสนะครับ แม้จะสู้ฝั่งอันดามันไม่ได้ครับ แต่ก็
โอ้ยมีกระซิบด้วย
แต่ก็ แต่ก็ดีครับ ได้มาเที่ยวเปิดหูเปิดตาอย่างนี้นะครับ ในวันหยุด นักขัตฤกษ์ก็ดีเหมือนกันนะครับ มีเรือหาปลาด้วยนะครับ ทางด้านนู้น
พี่ตุ๊กคะทำปากเหมือนไอ้นี่หน่อยค่ะ ปลาที่มันถูกกระจกอะปาก
ไม่ดีเขาจะเสียภาพลักษณ์พระเอกหมดครับ เดี๋ยว เขาไม่จ้าง แค่นี้งานก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วครับ ถ่ายแต่รายการตัวเอง พอได้แล้วครับ แล้วพบกับพวกเราได้ใหม่
ใน
ในรายการ เนวิเกตู้ กับผม
เดี๋ยวบอก
ตุ๊ก
เดี๋ยวต้องไปดำน้ำจุดต่อไป
เจษฎาพล อะไรอ
นี่ยังไม่กลับ
อ่าเดี๋ยวจะไปดำน้ำจุดต่อไปนะครับ ยังไม่กลับขอโทษทีครับ แล้วพบกับผมใหม่
เดี๋ยว ผมขี้มั่วอย่างเงี้ยครับ
ในวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้า กับผม ตุ๊กเจษฎาภูมิผลไม้ครับ
สวัสดีครับด้วยดิ
กับพวกเราในรายการ เนวิเกตู้ <laughs> สวัสดีครับ
ทำไมมันย้อนไปย้อนมา